ขอให้คุณผู้ชมดูภาพสุดพิเศษนี้เพราะว่าไม่มีใครได้นะครับ หลังจากที่ปูมาออกตื่นมาคุยกับเราเมื่อไม่กี่วันปูกระซิบบอกวูดดี้ว่าพี่วูดดี้ ปูเนี่ยนะจะเออไปวิ่ง
อ่ะปูพูดอย่างนี้นะ
ปูพูดอย่างนี้
ปูพูดอย่างนี้
จะไปวิ่งมาราธอนมาราธอนพี่วูดดี้ปูอ่ะจะวิ่งมาราธอนครั้งแรกในชีวิต
ครับ
สี่สิบสอง กิโล
โอ้โห
โอ้ยเลิศอ่ะ
เป็นนักแสดงหญิงคนแรกของไทยที่วิ่งครบ สี่สิบสอง กิโลในแบงคอกมาราธอน
เฮ้ย
ทีมกล้องเราก็เลยตามเธอติดๆปูซ้อม
ครับ
สาม เดือนนะครับคุณผู้ชม เธอบอกว่าเธอจะพิชิตให้ได้นะครับ
อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยเมื่อช่วงเสาร์ที่ผ่านมาตั้งแต่เที่ยงคืนเขาออกสตาร์ทกันเช้ามากคุณผู้ชม
อือหือ
แบงคอกมาราธอนถือว่าเป็นมาราธอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับของไทย เริ่มตอนตีสองนะเป็นการลงวิ่งมาราธอนครั้งแรกในชีวิตของปูเลยนะคุณผู้ชม
ครับ
โอ้โห
มีระยะถึง สี่สิบสอง กิโล มีเวลาในการวิ่ง หก ชั่วโมง คุณนึกภาพปูไปรยาสิ
หกชั่วโมง
สวยสักขนาดนั้นน่ะ
หกชั่วโมง
ไม่แต่รู้ไหมว่าปูเขาใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมแค่ห้าชั่วโมงสี่สิบห้านาที
คือ
เออ
เท่านั้น
เอาเหรอ
ไม่ได้ใช้เวลาหกชั่วโมงด้วย
ดูพี่
ผมอยาก
นะ
พี่ตูนก็ไปเห็นไหม
พี่ตูนก็ไปเหรออุ้ย
เก่งมากอ่ะใช่แต่ว่าแต่ยังไงรู้ป่ะตอนเข้าเส้นชัย
นี่ดูปูดูปู นี่
มีน้ำตาด้วยเพราะว่า
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
แม่ค่ะแม่น้องปูเนี่ยบอกว่าจะไปทำบุญ
ครับ
อ่า
แต่พอน้องปูวิ่งเข้าถึงเส้นชัยปุ๊บไปเจอแม่อยู่ที่เส้นชัย
ไหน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 
น่ารักมากไปเซอร์ไพรส์อยู่
เฮ้ย
ไหน อ๋อ
ขอดูนะขอดูนะ
แม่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 เดี๋ยวดูแม่ก่อน
โอ๊ ย
ดูปูร้องไห้โอ้โห
โอ้
เข้าใจความรู้สึกนะ train มาสามเดือน
โอ้โห
นี่ไงแม่ไง
แม่นี่ไง
นี่
นี่ไงแม่พ่อ
มารอกอดอ่ะ
กำลังใจที่ดี
คนเราเนี่ยมีความตั้งใจสูง
น่ารักจัง
ครับ
เขาบอกวูดดี้ว่าเขา train มาสามเดือนเต็มๆ
ค่ะ
อืม
นะครับมีการฝึกวิ่ง
ครับ
ทุกวัน
อือหือ
ก่อนอาทิตย์ก่อนหน้าเนี่ยปูไปร่วมงานเปิดตัวนูตกับวูดดี้ด้วยแล้วเขาบอกว่าพี่ผมหนูวิ่งไม่ได้ละ
ครับ
อือหือ
ร่างกายไม่โอละต้องวิ่งทีเดียวระหว่างที่วิ่งเนี่ยเห็นกระเป๋าไหมฮะเธอพกอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
พวกอะไรพี่
อะไรอ่ะ
มีพวกกล้วยมีพวกขนม
อ๋อ
อ๋อมันต้องกิน
แล้วบอกว่าปูทำไมต้องพกอาหารระหว่างวิ่งมันไม่จุกไม่ได้พี่วิ่งไปสามชั่วโมงเนี่ยพลังงานมันใช้หมด
อืมอืม
แล้วถ้าพี่ไม่กินอะไรเลยเนี่ยพี่ก็ตาย
อืม
คุณผู้ชม
อืม
นี่คือสุดยอดนักแสดงที่บอกให้เลยว่ามีความมุ่งมั่นเธอบอกว่าละเธอบอกเรามานานแล้วแต่เธอไม่ได้ประกาศทางสื่อ
สุดยอด อืม
ค่ะ
ฉันจะต้องวิ่งมาราธอนให้ได้
เก่งจังเลยอ่ะ
และเธอพิชิตหลัก สี่สิบสอง นั่นก็คือเป็นนักแสดงไทยคนแรกที่พิชิตมาราธอนและมาราธอนที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ
ผมอยากรู้ข้อเดียวเลยพี่
ว่า
ตากล้องที่ตามไปถ่ายปูเลยตอนนี้เขาเป็นไงบ้างเนี่ย
อ๋อตายแล้วครับ
ตายตายแต่สามกิโล
เขาไม่ได้
คุณดุ๊ก
แรก
วิ่งตามนี่
คุณดุ๊กของเรา
ตายแต่สามกิโลแรกอ่ะ
คุณดุ๊กของเราตายแล้วครับเรียบร้อย
จริงเหรอโอ้โห
นะฮะ
ต้องนั่งรถตามหุยวิ่งตามเรา
ต้อง
สี่ห้ากิโล
ไม่ไหวนะ
ต้องบอกว่าวันที่ปูมาวิ่งเนี่ยปูไม่ได้เอาไม่ได้มาเอารางวัลแต่ปูขอชนะใจตัวเองก็พอเธอบอก
เออ เยี่ยมยอด
นะฮะ
เก่งจังเลยอ่ะ
ปูบอกว่าการวิ่งครั้งนี้ทำให้ปูได้อะไรในชีวิตมาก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 นะฮะคุณผู้ชมเราเลยตัดสินใจแล้วล่ะว่าเราอยากจะสัมภาษณ์ปูไปรยานะครับเป็นสกู๊ปพิเศษออกเกิดมาคุย
ครับ ครับ
ติดตามเร็วๆนี้ถึงเบื้องหลังของการเตรียมตัว
โอ้เยี่ยม
ค่ะ
กว่าจะมาวิ่งมาราธอนเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งปูไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ครับ
และเราจะนำภาพบางส่วนเนี่ยมาแชร์ในรายการของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาละฮะยินดีด้วยกับปูไปรยาและทุกคนที่เข้าเส้นชัยมีตูนมีไม่ไปวิ่งบ้างอะ
สุด
เนี่ยหาเวลาอยู่พี่
เออ
เก่งมากอ่ะ เก่งสุดๆเลย
ครับผม
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กด
เอา
ห้าม
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด